ทำความเข้าใจโรคพาร์กินสัน วิธีการแล้วก็แนวทางการรักษาแล้วก็ฟื้นฟูผู้ป่วยนะคะ ให้กลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ทำความเข้าใจนะคะโรคพาร์กินสันนะคะ วิธีการแล้วก็แนวทางการรักษาฟื้นฟูนะคะ ผู้ป่วยให้กลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เดินช้าหยิบของช้า ไม่แสดงหน้านะคะ สีหน้าแล้วก็อาการสั่นมีปัญหาการเดิน หลายๆคนอาจจะคิดว่าพฤติกรรมเหล่านี้เป็นการตั้งใจทำ แต่จริงๆแล้ว อาการเหล่านี้อาจเป็นอาการของผู้ป่วยพาร์กินสันต่างหาก วันนี้เราจะมาแนะนำให้รู้จักกับโรคพาร์กินสันนะคะ เพื่อทำความเข้าใจนะคะ ผู้ป่วยพาร์กินสัน และรู้จักวิธีการดูแลผู้ป่วยพาร์กินสันกันให้มากขึ้นค่ะ โรคพาร์กินสันคืออะไรคะ โรคพาร์กินสันหรือที่รู้จักกันในชื่อของโรคสันนิบาตลูกนก คือหนึ่งในกลุ่มโรคที่เกิดจากความเสื่อมของเซลล์ประสาทนั่นเองค่ะ ที่สร้างสารสื่อประสาทโดพามีนนะคะ ส่งผลให้ระดับของโดพามีนในสมองลดลงนั่นเองค่ะ ทำให้การควบคุมการเคลื่อนไหวของร่างกายทำงานผิดปกติ โรคพาร์กินสันเป็นโรคที่เกิดจากความเสื่อมของเซลล์ประสาทที่พบมากเป็นอันดับสองนะคะ รองจากโรคอัลไซเมอร์ จากสถิติพบผู้ป่วยโรคพาร์กินสันมากกว่าล้านคนทั่วโลก มักพบในประชากรที่มีอายุมากกว่า ห้าสิบห้า ปี และเป็นได้มากว่าจำนวนผู้ป่วยโรคพาร์กินสันในประเทศไทยจะมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ สาเหตุของโรคพาร์กินสัน ปัจจุบันยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัด แต่สันนิษฐานว่าเกิดจากปัจจัยหลายอย่างร่วมกันได้แก่ ปัจจัยทางพันธุกรรมมีประวัตินะคะ คนในครอบครัวป่วยด้วยโรคพาร์กินสัน ปัจจัยทางสิ่งแวดล้อม การได้รับสารพิษหรือสารเคมีจำพวกโลหะหนักเช่น แมงกานีส ทองแดง โดยการสัมผัส การรับประทาน การสูดดม การอาศัยอยู่ในเขตอุตสาหกรรม การได้รับบาดเจ็บทางสมอง อาการของโรคพาร์กินสัน มีอาการสั่น เคลื่อนไหวช้า เดินช้า ทำงานช้า ลายมือเปลี่ยน พูดช้า กล้ามเนื้อแข็งเกร็ง ข้อยึดติด เสียสมดุลการทรงตัว ก้าวเดินลำบาก ก้าวสั้นๆ ถี่ๆ แสดงความรู้สึกทางสีหน้าไม่ได้ ลักษณะคล้ายสีหน้าไร้อารมณ์ ท้องผูก การรับกลิ่นลดลง การนอนผิดปกติ นอนละเมอออกท่าทาง ใครบ้างที่เสี่ยงเป็นโรคพาร์กินสัน ผู้สูงอายุโดยเฉพาะอายุมากกว่า ห้าสิบห้า ปี มีคนในครอบครัวป่วยเป็นพาร์กินสันโดยเฉพาะญาติสายตรง การวินิจฉัยโรคพาร์กินสัน การซักประวัติ การตรวจร่างกาย การเอ็กซเรย์สมองด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า การรักษาโรคพาร์กินสัน ปัจจุบันยังไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ แต่ว่าสามารถช่วยประคับประคองให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดี และยาวนานที่สุดได้ด้วยวิธีการต่างๆ ดังนี้ค่ะ การรักษาด้วยการรับประทานยา การรักษาด้วยการผ่าตัดฝังเครื่องกระตุ้นสมองส่วนลึก ซึ่งจะใช้วิธีนี้ในผู้ป่วยรายที่อาการของโรคดำเนินไปสู่ระยะท้ายแล้วค่ะ การทำกายภาพบำบัดอย่างต่อเนื่องเพื่อสร้างความแข็งแรงและก็ความยืดหยุ่นให้กับกล้ามเนื้อส่วนต่างๆของร่างกาย การดูแลผู้ป่วยพาร์กินสัน เพราะอาการของโรคพาร์กินสันนั้น ทำให้การดำเนินชีวิตเกิดอุปสรรคที่สำคัญโรคนี้ไม่สามารถให้หายขาดได้ คนรอบข้างจึงควรทำความเข้าใจแล้วก็คอยช่วยดูแลเพื่อทำให้ผู้ป่วยสามารถใช้ชีวิตได้อย่างราบรื่นขึ้น โดยวิธีการต่างๆดังนี้ค่ะ ช่วยผู้ป่วยในการบริหารร่างกายเพื่อป้องกันการเกิดข้อติดนะคะ ยึดติด ฝึกการทรงตัว เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ คอยระวังเรื่องอุบัติเหตุ การล้ม ปัญหาการกลืน การพูด ให้ผู้ป่วยนะคะ รับประทานอาหารที่มีกากใยสูง เช่น ผักผลไม้ เนื่องจากผู้ป่วยพาร์กินสันจะสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ช้า จึงทำให้มักมีอาการท้องผูก นอกเหนือจากการดูแลทางด้านร่างกายแล้ว ผู้ดูแลต้องทำความเข้าใจผู้ป่วย แล้วก็คอยดูแลสภาพจิตใจของผู้ป่วยด้วย เนื่องจากผู้ป่วยบางรายอาจมีปัญหานอนไม่หลับ ซึ่งอาจส่งผลให้ผู้ป่วยนะคะ มีปัญหาด้านจิตใจ มีความวิตกกังวล แล้วก็อาจนำไปสู่ภาวะซึมเศร้าจนแยกตัวออกจากห่างสังคมนะคะ เห็นไหมล่ะคะว่าโรคพาร์กินสันนั้นเป็นโรคร้ายทางสมองที่ไม่ใช่แค่อาการสั่นเกร็ง เพราะผู้ป่วยพาร์กินสันนอกจากจะต้องได้รับการดูแลนะคะ ทางด้านร่างกายแล้วยังต้องได้รับการดูแลทางด้านจิตใจด้วยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามยิ่งตรวจเจอเร็วนะคะ รักษาเร็วผู้ป่วยพาร์กินสันก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีแน่นอนเลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่เอ่อเป็นผู้มีผู้ป่วยพาร์กินสันแล้วก็คนครอบครัวนะคะ เริ่มมีอาการพาร์กินสันก็อยากจะให้การดูแลผู้ได้ถูกวิธีนะคะ ก็ยังไงก็สามารถที่จะพารีบพาไปพบคุณหมอคุณหมอนะคะ แต่เนิ่นๆเลยนะคะ ทุกวันนี้พี่เล็กจะทำคลิปนะคะ ลง YouTube ทุกวันค่ะ ไม่เว้นวันนะคะ วันละ สาม คลิปค่ะ คลิปแรกจะลงตอนช่วงเช้านะคะ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ คลิปที่สองจะลงตอนบ่ายๆนะคะ ประมาณบ่ายสามโมงสิบห้าค่ะ สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ คลิปที่สามจะลงตอนหัวค่ำนะคะ เกือบเกือบสองทุ่มค่ะ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์สามารถนำไปแชร์ หรือว่าแบ่งปันให้เพื่อนๆ และก็คนที่คุณรักได้นะคะ เป็นกำลังใจให้พี่เล็กในการทำคลิปดีๆได้ทุกวันด้วยการกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยค่ะ ติดต่อพี่เล็กได้ สี่ ช่องทางนะคะ พี่เล็กได้ให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook Instagram ไอ จี Twitter หรือเข้ามาคุยกันใน LINE ได้ค่ะ พี่เล็กจะเป็น LINE แอดนะคะ มีแอดด้วยค่ะ เอส พี แปดแปดแปด นะคะ หรือสแกน คิว อาร์ Code นะคะ พี่เล็กให้ไว้นะคะ มุมขวามือด้านล่างนะคะ สแกน คิว อาร์ Code นะคะ แล้วเข้ามาคุยเข้ามาสอบถามข้อมูลต่างๆได้ค่ะ หรือจะเข้ามาส่งสติกเกอร์แล้วก็เข้ามาคุยอะไรกันได้นะคะ พี่เล็กเห็นก็จะรีบเข้ามาคุยแล้วมาสอบตอบคำถามทันทีเลยค่ะ หรือจะฝากไว้ที่ใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะคะ จะถามข้อมูลต่างๆ อะไรก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ พี่เล็กเห็นก็จะรีบเข้ามาตอบทันทีเลยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ มีคำถามก็ฝากไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ หรือเข้ามาที่ LINE แอดของพี่เล็กนะคะ อยู่ด้านนี้ค่ะ แอท เอส พี แปดแปดแปด นะคะ หรือไม่ก็เข้ามา คิว อาร์ Code ของพี่เล็กนะคะ เอาสแกนได้เลย สำหรับคลิปนี้โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ